สวัสดีครับ พบกับคุณครูโรเซฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้คุณครูจะพาน้องๆมาฝึกฝนวิชาภาษาไทยกับหนังสือชุด มานะมานีน้องๆมีหนังสือชุดนี้กันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะครับ บทที่ สามสิบสอง เสียงระฆัง ดังขึ้น นักเรียน ก็ เข้าแถว หน้า เสาธง ครูทุกคน มาดูแล นักเรียน เข้าแถว ให้เรียบร้อย นักเรียน ร้องเพลงชาติ ธงชาติ ขึ้นสู่ยอดเสา ครูและนักเรียน ไหว้พระ แล้วเข้าห้องเรียน เปิดหน้าต่อไปนะครับ ในห้องเรียน มีนักเรียนหญิง และชาย ทุกคน หน้าตาเบิกบาน มานีกับชูใจ นั่งใกล้กัน ปิติ นั่งอยู่แถวหลัง นักเรียนเล่น และคุยกัน เสียงดัง ครูไพลิน เดินเข้ามาในห้องเรียน นักเรียนก็เงียบ ครูไพลินพูดว่า สวัสดีนักเรียน นักเรียน ก็ยังนิ่งเงียบอยู่อีก ครูไพลินยิ้ม แล้วพูดว่า ถ้าครู หรือใครๆทักว่า สวัสดี นักเรียนหญิง ให้พูดว่า สวัสดีค่ะ นักเรียนชายให้พูดว่า สวัสดีครับ นักเรียนพูดสิคะ นักเรียนหญิง สวัสดีค่ะคุณครู นักเรียนชาย สวัสดีครับคุณครู ครูไพลินชมว่า นักเรียนของครูน่ารักมาก ดูหน้าต่อไปนะครับ เจ้าโตเข้ามายืนอยู่หน้าห้อง พอมันเห็นมานีก็ดีใจ กระโดดเข้ามาหา ครูไพลินถามว่า หมาของมานีหรือคะ มานีตอบว่าค่ะ ต่อไปมาดูแบบฝึกนะครับ แบบฝึกที่หนึ่งนะครับนอนเนนสะกดเนี่ยนะครับอ่านออกเสียงเหมือนนอนหนูสะกด ดูคำตัวอย่างนะครับ คออุนอคุณนอนเนนนะครับคออุนอคุณก็จะอ่านว่าคุณเห็นไหมครับคุณที่เป็นนอนหนูคออุนอคุณมาดูคำต่อไปนะครับ คุณครู คุณพ่อ คุณแม่ คุณป้า คุณน้า คุณลุง แบบฝึกที่สองนะครับ ตออิตินะครับเวลาสะกดเนี่ยนะครับ อ่านเสียงเหมือนดอเด็กสะกดนะครับ มาดูนะครับ ชออาตอสระอินะครับคำนี้อ่านว่าชาตินะครับก็คือคำอ่านก็เป็นชออาดอชาติดูนะครับตอเต่าสระอินะครับจะออกเสียงเหมือนดอเด็กเลย ชาตินะครับอ่านว่าชาติ ญาติอ่านว่าญาตินะครับ ดูหน้าต่อไปนะครับ แบบฝึกที่สามนะครับคำที่มีสอนำหน้าวอนะครับให้อ่านออกเสียงคำนั้นเปลี่ยนไปและเสียงตัวนำเป็นเสียงอะกึ่งเสียงอยู่นะครับสอนำหน้าวอนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีไม่ใช่สวัสนะครับสวัสดีนะครับก็อ่านเป็นหอวอนะครับสวัสดีโอเคสวัสดีนะครับก็เลยอ่านว่าสวัสดีมาดูแบบฝึกที่สี่นะครับให้ฝึกอ่านนะครับลองอ่านดูนะครับตัวอย่างการอ่านก็คืองอเอียบอเงียบหรือก็คือเงียบอเงียบเรียบอเรียบคอยอคุยบอเอกอเบิกนะครับ เงียบอเงียบ เรียบอเรียบ เทียบอเทียบ เสียบอเสียบ เปรียบอเปรียบ คุยอคุย ลุยอลุย ปุยอปุย บอเอกอเบิก ลอเอกอเลิก คอยอคอย ลอยอลอย คอยอคอยไม่เอกค่อย รอยอรอยไม่โทร้อย นอยอนอยไม่โทน้อย อ่านตามครูนะครับ พูดคุย ลุยน้ำ รำข้าว ดวงเดือน เพื่อนเล่น เล็กน้อย คอยฟัง นั่งเงียบ เรียบร้อย บ่อยๆ นิ้วก้อย ถ้อยคำ ทำธง ซื่อตรง ลงชื่อ เป็นไงบ้างครับ อ่านกันทันไหม ถ้าไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ เปิดดูซ้ำๆได้นะครับ อ่านช้าๆก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยฝึกความเร็ว แล้วก็ฝึกความคล่องแคล่วเอานะครับ แล้วเดี๋ยวสักวันน้องก็จะเก่งไปเองนะครับ อย่าลืมคลิกไลค์ คลิกติดตาม แล้วก็คลิกแชร์ให้ครูด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคลิปใหม่ๆมา อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ